อ่ะ ออกมาครับ โอ้โห สับกระโดด เอา อย่าเปิดหวอนะ เดี๋ยวคันนี้เปิดประตูวิ่งนะนี่ เอา ออกไป ตัวร้ายเมืองพนัสครับ ไม่รู้ว่าไปเกียร์ไหน แต่รอบจัดตลอดครับคันนี้ ทางชันนะครับ พลาดไม่ได้เด้นี่ เพราะว่าไม่มีคันดินเบรกเลยนะครับ ตรงนี้ลึกพอสมควร โอ้ ฝุ่นตลบครับ มาถ่ายให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกัน ถ่ายเยอะไม่ได้ ไม่ใช่เลยนี่ร้อนแดด ทั้งแดดทั้งฝุ่นครับ เดี๋ยวเป็นฮีทสโตรก ส่วนฝั่งนู้นก็ ช่างเอฟ หัวสะพาน <laughs> ช่างเอฟหัวสะพานครับ กำลังขึ้นไป อะไรก็ขาแรงเหมือนกัน วิกเตอร์ครับ ฝั่งนู้นก็จะออกง่ายนะครับ วันนี้ก็วิ่งกันไม่เยอะนะครับ สี่ห้าคัน งานก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ปกติแล้วช่วงหน้าฝนนี่จะไม่ค่อยมีงานนะครับ แต่ว่างานหลวงก็จะเยอะเยอะหน่อยนะครับ งานหลวงนี่ชอบมาหน้าฝนนะครับ